ข่าวดีบัตรคนจนเฮ เดือนธันวาคมนี้มีเงินเข้า รับเงินสดสูงสุดคนละ 600 บาท สามารถกดเป็นเงินสดได้ เงินอะไรดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนธันวาคม 2565 โอนเงินเข้าบัตรวันไหนบ้าง และกดเป็นเงินสดได้วันไหนบ้าง และในเดือนธันวาคม 2565 รับเงินสดสูงสุดคนละ 600 บาท คือเงินอะไรใครได้บ้างไปฟังรายละเอียดกันค่ะ เช็ควันโอนเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนธันวาคม 2565 โดยกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนรายเก่าจำนวน 14.54 ล้านราย สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ เช็คไทม์ไลน์วันโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนธันวาคม 2565 ได้ดังนี้ วันที่ 1 ธันวาคม 2565 มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ 1. วงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2565 2. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT BTS ARL และขสมก. 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม.และปริมณฑล รายการต่อไปวันที่ 18 ธันวาคม 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินคืนค่าไฟฟ้า ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินค่าไฟฟ้าสามารถกดเป็นเงินสดได้ ต่อไปเงินคืนค่าน้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเองทั้งหมด เงินค่าน้ำประปาสามารถกดเป็นเงินสดได้ รายการต่อไปวันที่ 22 ธันวาคม 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าบัตร สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ได้แก่ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ สรุปรายการเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนธันวาคม 2565 ที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ มีอยู่ 3 รายการด้วยกันคือ 1. เงินคืนค่าไฟฟ้า 315 บาท 2. เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาท 3. เงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท รวมทั้ง 3 รายการก็จะได้รับเงินสดสูงสุดอยู่ที่คนละ 615 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ